สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เตรียมกำลังจะไปจัดส่งสินค้านะคะ ให้คุณลูกค้าจากทั่วประเทศเลยนะคะ ก็วันนี้ออเดอร์เยอะมากๆเลยนะคะ สินค้าของเราที่จัดส่งก็จะมีดีบูนนะคะ ดีบูนจะมีแบบแคปซูล แล้วก็แบบผงนะคะ เป็นดีบูนอาหารเสริม ดีบูนเป็นอาหารเสริม สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของเราแก้การปวดเข่าปวดข้อข้อเสื่อมนะคะ ปวดหลังปวดเอวกระดูกทับเส้นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะ ดีคอนแทคนะคะ ดีคอนแทคแก้ปัญหาสายตานะคะ ก็สินค้าเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ ที่เตรียมจัดส่งนะคะ เดี๋ยวไปจัดส่งต่อที่เคอรี่เลยค่ะ คุณลูกค้าที่สั่งซื้อดีบูนและดีคอนแทคไว้นะคะ ก็เตรียมรอรับสินค้าได้เลยนะคะ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ของเราจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศเลยค่ะ